สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Alien Workshop Mystery ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ห้วงลึกของจักรวาล และไขปริศนาที่ยังเป็นคำถามคาใจมนุษย์พยาน วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ และจะทำให้มุมมองที่คุณมีต่อโลกใบนี้เปลี่ยนไปตลอดกาล นั่นคือเรื่องราวของโคเปนเฮเกน เมืองหลวงของเดนมาร์กที่ไม่ได้เป็นเพียงเมืองที่สวยงามเท่านั้น แต่ยังเป็น ชื่อที่อยู่เบื้องหลังทฤษฎีอันลึกซึ้งในกลศาสตร์ควอนตัม ทฤษฎีที่อาจเป็นกุญแจไขปริศนาการมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาว คุณคิดว่าสิ่งที่เราเห็นคือความจริงทั้งหมดงั้นหรือ คุณแน่ใจแค่ไหนว่าจักรวาลที่เราอาศัยอยู่นั้นไม่มีอะไรซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลัง ลองจินตนาการดูสิว่า ถ้ามนุษย์ต่างดาวอยู่รอบตัวเรามาตลอด แต่เรากลับมองไม่เห็นพวกเขา อันนี้ Alien Workshop Mystery จะพาคุณไปเจาะลึกถึงทฤษฎี CopenhagenInterpretation และเชื่อมโยงมันเข้ากับเรื่องเล่าสิ่งก่อสร้างลึกลับ และการพบเจอสิ่งมีชีวิตนอกโลก ที่ยังหาคำตอบไม่ได้จากทั่วทุกมุมโลก นี่คือโอกาสที่คุณจะได้เปิดมุมมองใหม่ และทำความเข้าใจในสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่ามันเป็นไปได้ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ฟัง จะทำให้คุณต้องตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เคยเชื่อ มาทั้งชีวิต ก่อนที่เราจะไปไกลกว่านี้ เราต้องทำความเข้าใจพื้นฐานของ CopenhagenInterpretation เสียก่อนนะครับ ลองนึกภาพห้องทดลองเก่าๆ แห่งหนึ่งในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่กรุงโคเปนเฮเกนเดนมาร์ก ในช่วงเวลานั้น กลุ่มนักฟิสิกส์ชั้นนำของโลก ทั้งนิลส์บอร์ แวร์เนอร์ไฮเซนเบิร์ก และคนอื่นๆ ได้รวมตัวกันเพื่อถกเถียง และพัฒนาแนวคิดของกลศาสตร์ควอนตัม ซึ่งเป็นแขนงหนึ่งของฟิสิกส์ที่ศึกษาพฤติกรรมของสสารและพลังงานในระดับที่เล็กมากๆ เล็กกว่าอะตอมเสียอีก พวกเขาพบว่าในระดับควอนตัมอนุภาคต่างๆ เช่นอิเล็กตรอนสามารถอยู่ในสถานะที่เรียกว่าซ้อนทับกันได้ หมายความว่าอนุภาคหนึ่งสามารถอยู่ในหลายๆ สถานะพร้อมกัน จนกว่าเราจะทำการวัดหรือสังเกตการณ์ พอเราสังเกตการณ์เท่านั้นแหละสถานะเหล่านั้นจะยุบโตวันเหลือเพียงสถานะเดียวที่สามารถสังเกตเห็นได้ แนวคิดนี้ช่างแตกต่างจากโลกที่เราเห็นในชีวิตประจำวันอย่างสิ้นเชิง เช่นถ้าเราโยนเหรียญมันต้องออกหัวหรือก้อยเท่านั้น ไม่มีทางออกทั้งหัวและก้อยพร้อมกัน แต่อนุภาคควอนตัมทำได้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของ CopenhagenInterpretation ที่เสนอว่าการสังเกตการณ์ของเรามีผลต่อความเป็นจริงในระดับควอนตัมกัมอย่างมีนัยสำคัญ แนวคิดนี้ทำให้เกิดคำถามมากมาย เกี่ยวกับธรรมชาติของความเป็นจริงและบทบาทของผู้สังเกตการณ์ในจักรวาล จนถึงทุกวันนี้ก็ยังคงเป็นหัวข้อที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวางในหมู่นักวิทยาศาสตร์ แล้ว CopenhagenInterpretation เกี่ยวข้องอะไรกับมนุษย์ต่างดาว และสิ่งก่อสร้างลึกลับจากทั่วทุกมุมโลกนะหรือครับ ลองพิจารณาเรื่องราวของสิ่งก่อสร้างที่ไม่สามารถอธิบายได้ที่ปรากฏอยู่ทั่วโลกเช่น เสาหินประหลาดที่ปรากฏขึ้นเองในทะเลทรายยูทาห์หรือโครงสร้างใต้น้ำลึกที่พบในมหาสมุทรแปซิฟิก สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนจะโผล่มาจากไหนไม่รู้ และหายไปอย่างไร้ร่องรอยบางครั้งมันก็ปรากฏขึ้นซ้ำๆในหลายพื้นที่ เหมือนกับการกระทำของสิ่งมีชีวิตที่มีเทคโนโลยีเหนือล้ำกว่าเรามาก มนุษย์เราพยายามอธิบายด้วยหลักการทางฟิสิกส์ปกติ แต่ก็ไม่สามารถให้คำตอบที่สมเหตุสมผลได้เลย บางคนเสนอว่านี่คือผลงานของอารยธรรมโบราณที่สาบสูญไปแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าอารยธรรมเหล่านั้นมีอะไร เทคโนโลยีล้ำหน้าถึงขั้นนี้ได้อย่างไร ทฤษฎี Copenhagen Interpretation อาจเป็นคำอธิบายที่น่าสนใจ หากมนุษย์ต่างดาวมีเทคโนโลยีที่สามารถจัดการกับความเป็นจริงในระดับควอนตัมได้ พวกเขาอาจจะสามารถเปิดหรือปิดการมองเห็นสิ่งก่อสร้างเหล่านี้ได้ตามต้องการ เหมือนกับการที่อนุภาคควอนตัมจะยุบตัวลงเมื่อถูกสังเกตการณ์หากพวกเขาไม่ต้องการให้เราเห็น เอ็นสิ่งเหล่านั้นก็อาจจะอยู่ในสถานะซ้อนทับที่ ไม่สามารถมองเห็นได้ และเมื่อพวกเขาต้องการให้เราเห็น มันก็จะยุบตัวลงมา ปรากฏให้เห็นในมิติของเรา นี่ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่มันคือแนวคิดที่อ้างอิงจากหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจ และยังคงรอคอยการพิสูจน์ แนวคิดเรื่อง Copenhagen Interpretation และการเชื่อมโยงกับมนุษย์ต่างดาวทำให้เกิดการถกเถียงอย่างมากระหว่างสองขั้วความคิด ขั้วแรกคือกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ที่ยึดมั่นในหลักการทางวิทยาศาสตร์แบบดั้งเดิม พวกเขาเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลสามารถอธิบายได้ด้วยกฎฟิสิกส์ที่เราเข้าใจอยู่ในปัจจุบัน และการกล่าวถึงมนุษย์ต่างดาว หรือมิติที่ ซับซ้อนกว่านั้นเป็นเพียงเรื่องเพ้อฝันที่ไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ พวกเขาจะพยายามหาคำอธิบายทางธรรมชาติวิทยา หรือทางประวัติศาสตร์ เพื่ออธิบายปรากฏการณ์ลึกลับเหล่านี้ เช่นการก่อตัวของหินตามธรรมชาติ หรือการสร้างสรรค์ของมนุษย์ในอดีตที่ถูกเข้าใจผิดไป ขณะที่อีกขั้วหนึ่ง คือกลุ่มนักวิจัย นักทฤษฎี และผู้ที่เคยมีประสบการณ์พบเจอ ซับซ้อนกว่านั้น เป็นเพียงเรื่องเพ้อฝันที่ไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ พวกเขาจะพยายามหาคำอธิบายทางธรรมชาติวิทยา ยิ่งลึกลับ พวกเขาเชื่อว่าจักรวาลมีความซับซ้อนกว่าที่เราคิด และทฤษฎี Copenhagen Interpretation อาจเป็นประตูสู่ความเข้าใจ ในมิติที่ซ่อนเร้น การซ้อนทับของความเป็นจริง หรือแม้กระทั่งการที่มนุษย์ต่างดาวสามารถควบคุมการรับรู้ของเราได้ พวกเขาจะนำเสนอเรื่องราว คำบอกเล่า และหลักฐานทางอ้อมต่างๆ เพื่อสนับสนุนแนวคิดของตนเอง เช่นภาพถ่ายวัตถุบิน และเห็นสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ปัจจุบัน การที่สองขั้วความคิดนี้ปะทะกันทำให้เกิดการถกเถียงและวิจัยค้นคว้าอย่างไม่หยุดยั้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี เพราะมันจะนำไปสู่ความรู้ใหม่ๆ ที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน เรามาดูหลักฐานจากคำบอกเล่า และเหตุการณ์ที่ยังหาคำตอบไม่ได้กันบ้างครับ เรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องหนึ่ง คือการพบเจอสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายมนุษย์ ที่ปรากฏตัวในสถานที่ที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ และหายไปอย่างรวดเร็ว ราวกับไม่มีอยู่จริง มีรายงานหลายกรณีที่ผู้คนเห็นสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ เพียงชั่วครู่ ก่อนที่มันจะสลายหายไปในอากาศ หรือดินทะลุผ่านกำแพงบางครั้ง ก็ทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้ เช่นรังสีประหลาดหรือความรู้สึกแปลกๆ ที่อธิบายไม่ได้ นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่จะพยายามอธิบายว่า นี่คือปรากฏการณ์ทางจิตวิทยา ความเข้าใจผิด หรือแม้แต่การหลอน แต่ถ้าเรามองผ่านเลนส์ของ Copenhagen Interpretation สิ่งเหล่านี้อาจไม่ใช่ภาพหลอน แต่มันคือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในสถานะซ้อนทับระหว่าง มิติของเรากับมิติของพวกเขา พวกเขาสามารถเลือกที่จะยุบตัวลงมา ปรากฏให้เราเห็นได้ชั่วคราว และเมื่อไม่ต้องการให้เราเห็นอีก ก็จะกลับไปอยู่ในสถานะซ้อนทับอีกครั้ง เรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้มีเพียงแค่ในตำนานพื้นบ้านเท่านั้น แต่ยังมีรายงานจากหน่วยงานภาครัฐ และผู้เชี่ยวชาญหลายแห่งที่ยังคงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ และไม่สามารถอธิบาย อย่าได้ด้วยวิทยาศาสตร์ปัจจุบัน นี่คือหลักฐานที่ท้าทาย ความเข้าใจของเราเกี่ยวกับความเป็นจริงอย่างมาก และทำให้เราต้องตั้งคำถาม ว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นจริงแท้แค่ไหน อีกกรณีที่น่าสนใจและเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ คือเรื่องของอุโมงค์ใต้ดินลึกลับที่พบในหลายพื้นที่ทั่วโลก อุโมงค์เหล่านี้ไม่ได้ดูเหมือนถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ แต่กลับมีโครงสร้างที่ซับซ้อน และบางครั้งก็พบร่องรอยของเทคโนโลยีที่ไม่คุ้นเคย เช่นพื้นผิวที่เรืองแสงได้ หรือผนังที่ไม่มีรอยต่อใด ๆ มีรายงานว่าบางอุโมงค์มีความยาวเป็นกรอบอีกกิโลเมตร และดูเหมือนจะทอดยาวไปใต้ดินลึก จนไม่สามารถสำรวจต่อไปได้ มนุษย์พยายามส่งยานสำรวจเข้าไป แต่ก็มักจะเจอกับอุปสรรคที่ไม่สามารถอธิบายได้ เช่นสนามพลังงานที่มองไม่เห็น หรือการบิดเบี้ยวของคลื่นวิทยุ บางคนเชื่อว่านี่คือฐานทัพลับของมนุษย์ต่างดาว หรือทางเข้าสู่โลกใต้พิภพที่ซ่อนอยู่ หากพิจารณาตามหลักการของ โคเปนเฮเกน Interpretation อันอาจเป็นไปได้ว่าอุโมงค์เหล่านี้อยู่ในมิติที่ซ้อนทับกับมิติของเรา และจะปรากฏให้เห็นได้ในบางช่วงเวลา หรือเมื่อมีเงื่อนไขบางอย่างที่เหมาะสม คล้ายกับการที่อนุภาคควอนตัมจะยุบตัวลงเมื่อถูกสังเกตการณ์ การที่อุโมงค์เหล่านี้ปรากฏขึ้นในบางครั้ง และหายไปในบางครั้งทำให้การศึกษาและสำรวจเป็นไปได้ยากมาก และยิ่งตอกย้ำความเชื่อที่ ปัจจุบันและอาจเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี หรือสิ่งมีชีวิตจากนอกโลก แม้ว่าแนวคิดนี้จะดูเหลือเชื่อ แต่ CopenhagenInterpretation ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าเท่านั้นครับ มันเป็นทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับในแวดวงฟิสิกส์ควอนตัม และได้ถูกนำไปใช้ในการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ มากมาย เช่นคอมพิวเตอร์ควอนตัมที่กำลังจะเข้ามาพลิกโฉมโลกของเราในอนาคตอันใกล้ การที่ทฤษฎีนี้สามารถนำไปใช้งานได้จริงในระดับเทคโนโลยีทำให้เราต้องเปิดใจยอมรับว่า บางทีธรรมชาติของความเป็นจริงที่เราเข้าใจอยู่อาจจะยังไม่สมบูรณ์ และมีมิติอื่น ๆ ที่เรายังไม่ได้รับรู้ ในฐานะนักวิทยาศาสตร์ เราควรที่จะเปิดใจรับฟังทุกแนวคิด ไม่ว่ามันจะดูแปลกประหลาดแค่ไหนก็ตาม ตราบใดที่มันยังคงมีหลักการทางวิทยาศาสตร์รองรับ และสามารถนำไปสู่การตั้งสมมติฐานและทดลองเพื่อพิสูจน์ได้ การปฏิเสธสิ่งที่ไม่เข้าใจโดยไม่เปิดใจรับฟัง คือการปิดกั้นโอกาสในการเรียนรู้และค้นพบความจริงใหม่ ๆ และการที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของความรู้ที่เรามีอยู่ได้นั้น เราจำเป็นต้องกล้าที่จะตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเชื่อ และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดเมื่อมีข้อมูลใหม่ ๆ เข้ามาสนับสนุน ความจริงที่เรากำลังถกเถียงกันอยู่นี้ อาจไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของฟิสิกส์ควอนตัมหรือเรื่องของมนุษย์ต่างดาวเท่านั้น แต่มันเป็นเรื่องของการเปิดมุมมองใหม่ ๆ ในการทำความเข้าใจจักรวาลที่เราอาศัยอยู่ สิ่งที่เคยเป็นไปไม่ได้ อาจเป็นไปได้เสมอ หากเรามีความกล้าที่จะตั้งคำถามและค้นหาคำตอบ การศึกษาในท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าคุณจะเชื่อในแนวคิดของ CopenhagenInterpretation หรือการมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาวในมิติที่ซับซ้อนหรือไม่ก็ตาม สิ่งหนึ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากการสำรวจความลึกลับเหล่านี้ คือการเปิดใจและความปรารถนาที่จะเรียนรู้และทำความเข้าใจในสิ่งที่ยังไม่รู้ การที่เราได้ถกเถียงและวิเคราะห์เรื่องราวเหล่านี้อย่างลึกซึ้ง ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อพิสูจน์ว่าอะไรจริง หรืออะไรไม่จริงในทันที แต่เพื่อจุดประกายความสงสัยใคร่รู้ และกระตุ้นให้เราทุกคนมองเห็นโลกในมุมที่กว้างขึ้น เมื่อเราสามารถยอมรับความไม่รู้ได้ และพร้อมที่จะแสวงหาคำตอบอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าคำตอบนั้นจะนำไปสู่ความจริงที่เรียบง่าย หรือความจริงที่ซับซ้อนและน่าตกใจแค่ไหนก็ตาม นั่นคือการที่เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง และพบกับความสงบภายในจากการได้เรียนรู้และเติบโตทางความคิด การแสวงหาความจริงไม่ใช่การแข่งขัน แต่เป็นการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด และแต่ละก้าวที่เราเดินไปข้างหน้า ก็คือการค้นพบชิ้นส่วนของปริศนาที่นำไปสู่ความเข้าใจที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นเกี่ยวกับตัวเรา จักรวาล และทุกสรรพสิ่ง เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของ CopenhagenInterpretation และความเชื่อมโยงกับปริศนาของมนุษย์ต่างดาว และสิ่งก่อสร้างลึกลับจากทั่วทุกมุมโลก หวังว่าวันนี้ทุกท่านจะได้เปิดมุมมองใหม่ๆ และตั้งคำถามกับสิ่งรอบตัวเราได้มากขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเนื้อหาแนวนี้ และอยากร่วมไขปริศนาไปกับเราในทุกๆตอน อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Alien Workshop Mystery ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าเนื้อหาวันนี้ถูกใจ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ ให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักได้มาเปิดโลกทัศน์ไปพร้อมกันนะครับ และถ้าคุณมีความคิดเห็น หรือมีเรื่องราวลึกลับที่อยากให้เรานำมาเล่าให้ฟัง สามารถคอมเมนต์บอกเราได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ ทุกความคิดเห็นของท่านคือกำลังใจสำคัญของเราในการสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไป แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของ Alien Workshop Mystery สวัสดีครับ